You are listening to The Screen Addict. Please welcome your host.
ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะ เราแมวเบี้ยนเองค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ The Screen Addicts รายการที่จะรีวิวและแนะนำภาพยนตร์ซีรีส์ต่างๆ ที่ทำให้เรานั่งดูติดจอไม่ยอมลุกไปไหน ให้ทุกคนได้ไปลองหามาชมกันบ้างนะคะสำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปสุดท้ายของรายการ The Screen Addicts ในปี 2020 แล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ปล่อยเทปนี้ออกไปได้เพียงไม่กี่วันเนี่ย ก็น่าจะใกล้เข้าสู่ปี 2021 เต็มทีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อให้เข้ากันกับบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ เรามารีวิวภาพยนตร์เลสเบี้ยนคริสต์มาสกันอีกสักเรื่อง เป็นการทิ้งทวนดีกว่านะคะ ถึงแม้ว่าจะเลยช่วงเทศกาลคริสต์มาสมาแล้วก็ตาม แต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็เหมาะแก่การหยิบมาดูช่วงใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย ในเทปนี้เราก็จะมารีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า A New York Christmas Wedding กันค่ะ เอาละค่ะสำหรับ A New York Christmas Wedding นะคะ ก็จะเป็นภาพยนตร์อเมริกา แนวโรแมนติกแล้วก็ดราม่านะคะ ของค่าย Mavista Entertainment ซึ่งก็ได้ออกฉายไปในปี 2020 นี้นี่เองค่ะ สำหรับเรื่องราวคร่าวๆย่อๆของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ A New York Christmas Wedding ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจนนิเฟอร์โอทิสหญิงสาวคนหนึ่งนะคะที่กำลังแต่งงานกับเดวิดวิลส์คู่หมั้นของเธอค่ะ ซึ่งครอบครัวของเดวิดเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่ดูแลจัดแจงทุกอย่างเกี่ยวกับพิธีแต่งงานในครั้งนี้ พวกเขานะคะตั้งใจว่าจะจัดพิธีแต่งงานให้กับเจนนิเฟอร์และเดวิดในวันคริสต์มาสอีฟที่กำลังมาถึงนี้ค่ะมันฟังดูเหมือนว่าจะเป็นพิธีแต่งงานที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยเจนนิเฟอร์กลับไม่ชอบใจเอาซะเลยค่ะ เพราะว่าเธอมีอดีตร่วมกับเทศกาลคริสต์มาสที่ไม่ดีเท่าไหร่นักนะคะ เธอเพิ่งจะเสียพ่อของตัวเองไปช่วงคริสต์มาสไม่กี่ปีก่อนหน้านี้เองค่ะ และเธอเนี่ยก็ยังเคยเสียเพื่อนรักสมัยวัยรุ่นไปช่วงคริสต์มาสเมื่อนานมาแล้วเช่นกันนะคะและเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการมีปากเสียงกับครอบครัวของเดวิดระหว่างทานมื้อค่ำเจนนิเฟอร์นะคะจึงได้ขอตัวออกมาวิ่งออกกำลังกายเพื่อสงบสติอารมณ์ของตัวเองค่ะและก่อนที่เธอจะกลับเข้าคอนโดเพื่อเข้านอนในคืนนั้นนะคะเธอก็ได้แวะช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุโดนรถเฉี่ยวขณะปั่นจักรยานค่ะเช้าวันถัดมานะคะเจนนิเฟอร์ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยได้เปลี่ยนไปนะคะเธอกลับมาอยู่ในบ้านเกิดที่เมืองควีนส์ไม่ใช่คอนโดในเมืองแมนฮัตตันที่เธอกำลังอาศัยอยู่พ่อของเธอเนี่ยก็ยังคงมีชีวิตอยู่ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะกาเบรียลเวอร์นาชีเพื่อนรักสมัยวัยรุ่นและรักแรกของเธอเนี่ยยังไม่ตายค่ะทั้งคู่ได้มั่นหมายกันแล้วและวางแผนที่จะแต่งงานกันในอนาคตนะคะปรากฏว่าผู้ชายขี่จักรยานที่เจนนิเฟอร์ได้ช่วยเหลือเมื่อคืนเนี่ยคือเทวดาผู้พิทักษ์ของเธอค่ะนามว่าแอสเรียลแกบิสันเขาได้ส่งเธอไปยังอีกโลกหนึ่งนะคะเพื่อแสดงให้เห็นถึงอีกความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอให้เธอได้สัมผัสกับความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเองและช่วยทำให้เธอกล้าทำในสิ่งที่หัวใจของตัวเองต้องการนะคะซึ่งเธอก็มีเวลาทั้งหมด 48 ชั่วโมงเท่านั้นในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ร่วมกับผู้คนในอดีตที่เธอรักก่อนที่มันจะสายเกินไปนะคะ ก็หลังจากที่เราได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบไปนะคะเราก็มีความรู้สึกว่าด้วยความที่เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นภาพยนตร์ทุนต่ำไม่ได้มี production ที่อลังการงานสร้างอะไรนักเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงไม่ได้ตั้งความคาดหวังเอาไว้สูงมากอยู่แล้วนะคะยิ่งเป็นภาพยนตร์คริสต์มาสด้วยแล้วเนี่ยยิ่งแทบจะดูแบบไม่คิดอะไรเลยละค่ะแต่ว่า production ของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมันก็แอบต่ำกว่ามาตรฐานของภาพยนตร์ทุนต่ำหลายเรื่องที่เราเคยดูมาค่ะจนแอบทำให้เราเนี่ยรู้สึกรำคาญใจไปบ้างนะคะซึ่งมันก็ได้รบกวนอรรถรสในการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนะคะไหนๆเราก็เปิดประเด็นเรื่อง production ของภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอบ่นเรื่องของ production ให้จบๆไปเลยดีกว่าเนาะปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยเนี่ยคือถ่ายภาพออกมาได้ไม่ค่อยสวยเลยล่ะค่ะใครที่ชอบดูภาพยนตร์ที่ภาพสวยๆเนี่ยจะต้องรู้สึกหงุดหงิดแน่นอนนะคะเพราะว่าทั้งกล้องสั่นกล้องเอียงกล้องไม่โฟกัสมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นดูแล้วทำให้เวียนหัวแต่ก็แอบทำให้รู้สึกไม่สบายตาอยู่บ้างนะคะถ่ายภาพออกมาได้เหมือนภาพยนตร์สั้นมือสมัครเล่นหรือไม่ก็ออกแนวซิทคอมฝรั่งยุค 90 80 อะไรอย่างนั้นนะคะอันที่จริงแล้วนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องถ่ายภาพออกมาให้สวยขนาดนั้นก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่ามันก็ควรจะถ่ายภาพให้ออกมาโอเคกว่านี้อีกนิดนะคะมาพูดกันถึงส่วนอื่นๆของภาพยนตร์เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะอันที่จริงแล้วเนี่ยพล็อตตั้งต้นของภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะมีความแฟนตาซีนิดๆมีความข้ามมิติต่างโลกหน่อยๆมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะแต่เมื่อดูไปแล้วเนี่ยจะพบว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างจะเรียบง่ายไม่สลับซับซ้อนมากกว่าที่คิดนะคะ Mood and Tone เนี่ยก็ออกจะไปในแนวทางที่น่ารักอบอุ่นหัวใจมากๆเคล้าดราม่านิดๆนะคะเรียกได้ว่าดูง่ายและย่อยง่ายมากตามสไตล์ภาพยนตร์คริสต์มาสทั่วไปเลยนะคะสามารถดูได้แบบเรื่อยๆเพลินๆเลยล่ะค่ะแต่ เรามีความรู้สึกว่านักแสดงที่แสดงเป็นเจนนิเฟอร์เนี่ยแสดงออกมาได้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะแอบแสดงได้แข็งไปนิดนึงท่าทางและสายตาเนี่ยไม่ค่อยจะสื่ออารมณ์เท่าที่ควรค่ะทั้งที่เธอเนี่ยก็แสดงเป็นตัวละครหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะแต่เธอกลับทำผลงานออกมาได้ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าในทางกลับกันนะคะนักแสดงคนที่แสดงเป็นกาเบรียลเนี่ยถือว่าแสดงออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยละค่ะแสดงได้ไม่แข็งแล้วก็ค่อนข้างจะมีเสน่ห์อยู่พอตัวนะคะแต่นี่เป็นความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งค่ะที่นักแสดงทั้งสองคนนี้เนี่ยเขามีเคมีที่เข้ากันได้ดีอยู่นะคะแสดงร่วมกันได้น่ารักแล้วก็ละมุนดีค่ะจึงช่วยกันแบกภาพยนตร์เรื่องนี้ไปได้แบบตลอดรอดฝั่งส่วนคนที่กังวลว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันจะจบแย่เหมือนภาพยนตร์เลสเบี้ยนทั่วไปไหมเราต้องขอบอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าจบได้ happy มากๆเลยละค่ะโคตรจะ happy เลยนะคะ happy สุดๆค่ะแต่เราจะไม่บอกก็แล้วกันเนาะว่ามันจบยังไงให้ไปหาดูกันเอาเองนะคะไม่ spoil ค่ะถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มาในแนวทางนั้นก็ตามนะคะลองย้อนกลับไปดูเนื้อเรื่องย่อดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันก็หักเลี้ยวกลับมาจบลงอย่างสวยงามได้เอาสิโคตรแน่เลยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นคนก็เหมือนคนเอาแต่ใจอะค่ะอยากจะทำอะไรก็ทำทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่สนใจอะไรใดๆทั้งนั้นแล้วถ้าอย่างนั้นเนื้อเรื่องมันจะแอบเกินจริงหรือว่าไม่สมเหตุสมผลไหมถ้าถามแบบนี้นะคะแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วค่ะแต่ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะคะว่าหลักการใช้เหตุผลบางอย่างเนี่ยมันก็ใช้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนดูแต่ละคนมากกว่านะคะว่าพอใจกับสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันนำเสนอมากน้อยแค่ไหนค่ะอันนี้ก็ต้องไปลองดูกันเอาเองนะคะขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยแต่บอกได้เลยนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันพยายามหาบทสรุปให้กับเรื่องราวในแบบที่เอาใจคนดูสุดๆเลยล่ะค่ะทำเพื่อคนดูสุดๆเลยซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะชอบแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะคะแต่ว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยมันก็ฟังดูดีนะคะที่แบบว่าเอาใจคนดูตามใจคนดูอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไปค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ออกจากขัดขัดฝืนๆไปหน่อยนะคะแต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยเขาก็เลือกที่จะช่างหัวมันนั่นแหละค่ะเพราะว่ายังไงก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วนะคะโดยรวมแล้วนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นภาพยนตร์เลสเบี้ยนคริสต์มาสที่ทำออกมาได้อบอุ่นหัวใจเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวเนื้อเรื่องค่อนข้างจะน่าสนใจนะคะแต่เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะเพราะว่าภาพยนตร์ค่อนข้างสั้นดูแป๊บเดียวเนี่ยก็จบแล้วอาจจะมีจุดอ่อนอยู่ที่ production หรือว่าความไม่สมเหตุสมผลอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราแนะนำว่าอย่าคาดหวังเยอะค่ะเพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ดูเพื่อซึมซับความอิ่มเอมใจล้วนๆเลยนะคะหรือก็คือดูเพื่อความฟินล้วนๆนั่นแหละค่ะอย่าไปคิดอะไรมากนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้ของเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้มาก่อนเลย มีความรู้สึกยังไงกันบ้างคะอยากจะไปหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาดูกันไหมและสำหรับคนที่เคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้จบมาแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ฟังรีวิวของเราจบไป มีความคิดเห็นที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันบ้างไหมอะไรยังไง ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อย่างอิสระแล้วก็เต็มที่เลยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีชื่อเรื่องว่า A New York Christmas Wedding ค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เราต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามรายการ The Screen Addicts มาตลอดทั้งปี 2020 ที่ผ่านมานี้ค่ะ ถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่เราทำออกมาได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นักนะคะ เรารู้ตัวเองดีค่ะ แต่เราจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นในปีถัดๆไปนะคะยังไงก็ตามนะคะ เนื่องในโอกาสปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง เราก็ต้องขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีปี 2021 ที่ดี ไม่เลวร้ายมากนักเหมือนปี 2020 ที่ผ่านมาก็แล้วกันนะคะ หวังจากใจจริงว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ สามารถติดตามรับฟังรายการ The Screen Addicts ได้ทางช่อง YouTube The Catbian แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ The Screen Addicts ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian นะคะ ก็สามารถกดติดตามได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ The Screen Addicts นะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะสนับสนุนให้รายการ The Screen Addicts แล้วก็ The Catbian เนี่ยสามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้ออกมาได้อีก ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการโดเนทนะคะ ทั้งผ่านทางบัญชีธนาคาร แล้วก็บัญชี True Money Wallet ค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะ เราจะทิ้งรายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ให้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ